สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันอีกสูตร เอาสูตรบนลองลองดู สูตรบน บนจะลงสองสูตร เดี๋ยวล่างจะสรุปไปเลยกับบน ไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้าคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยแปดแปดไม่ได้แต้มแต่เข้า ใครว่ามันจะออกเป็นแปดเนาะ จัดไปจัดหนักตัวนี้ สูตรล่างก็มา ทั้งที่ศูนย์หนึ่งมันก็ได้ศูนย์หนึ่งอยู่ แต่เรามาเอาแปดแปดอย่างเดียว กับศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งไม่จับ นี่สูตรบนเต็มๆแม้ถ้ามันออกหนึ่งแปดแปดนี่ได้เต็มๆเลยจับหลักร้อยผิด นึกว่ามันจะมา แต่มันมา มีใครโชคดีกันมั่งแปดแปดก็ได้อยู่เนาะแปดแปดไม่ได้ทิ้งมันดิแต่จากร้อยอันนี้สองร้อยอันนี้ร้อยหนึ่งอย่างนี้นะ <laughs> หกหางเองแล้วล่างมันก็มาชนอีกโอ้ยไม่นึกว่ามันจะมา แทนที่จะจับเอาศูนย์ใส่หนึ่งแต่นี้ไม่เอาศูนย์ใส่เจ็ดใส่แปดหนึ่งไม่เอา ไม่เป็นไรเอาใหม่ ก็ยังได้อยู่วันศุกร์มาวันจันทร์นี่เดี๋ยวเราจะเต็มเต็มไปเลย จัดเต็มไปเลยลาวพัฒนาจันทร์เอาบนล่างบนกันล่างนะคะ วันจันทร์หนึ่งห้าทับเก้าทับ เออ ไม่ได้ชนกันเลยเนาะเลขไม่ชนกันเลยวันที่สิบหกกับวันที่กับวันจันทร์นะ ลุ้นลาวก่อนเลขค่อยออก มาดูกันต่อ เออ เลขไม่ต้องกลับเลยแปดแปด เอาที่หนึ่งศูนย์ สามเจ็ด เก้าแปด ใส่สูตรไหนนี่ บวกเก้า หมื่นสิบ หมื่นสิบ บวกเก้าคงที่นะคะ ศูนย์บวกเก้า หนึ่งบวกเก้าบวกเก้ามันศูนย์ด้วยจ้ะ ขอโทษขออภัยเลยโอ้เขียนผิดตามองไม่เห็นแว่นตาอยู่ไหนแล้ว <laughs> เก้าศูนย์ เก้าเก้าเป็นแปดแปดเก้า เลขเอาไปที่ จับคู่กันที่เก้าไปตรงนี้เนาะ เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้าออกไปที่ศูนย์เก้าหลักร้อยเราใช้หนึ่ง หนึ่งสามครั้งสามหนึ่งเป็นสาม แปดสามสี่บวกสี่ เท่ากับเจ็ดแปด จับหลักร้อยก็คือศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้า สองหาง หลักร้อยไม่เข้าเด้ เปลี่ยนสูตร เอาสูตรตัวนี้มาแทน จัดไปจะมาตัวไหนตัวเก่านี่แหละ แต่มันคนละสูตรดิแต่มันมาชนกัน ลองดูลองดู หนึ่งเก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์เก้า แต่ก่อนศูนย์นี้เป็นหลัก เป็นเป็นหลักร้อย แต่มันไม่เข้าหลักร้อยเลย มันไปหลักสิบ เก้าบวกเก้า เก้าบวกศูนย์บวกเก้า เก้าบวกเก้าเป็นแปด เก้า เก้าบวกเก้าอันนี้ก็เป็นแปดเก้ามันคือชนกันอย่างนี้ แปดเก้า จับคู่กันก็คือแปดแปด แปดเก้า เก้าแปด เก้าเก้า สี่หางมันมาตัวนี้ สามหนึ่งเป็นสาม เก้าสามเป็นเจ็ด หลักร้อยได้จะศูนย์หนึ่ง หลักร้อย สูตรนี้มันไปเป็นหลักสิบแล้ว ร้อยตัวนี้ มาเอาตัวนี้สามครั้ง นี้สามครั้ง ก็คือ ศูนย์แปดแปด หนึ่งแปดแปด โอ้ย ตัวนี้ไม่เอาอ่ะ ไปเอาไปเป็นหลักอื่น มาเอาตัวนี้ มาเอาหลักนี้มันจะมาที่เจ็ดเนาะ จะบวกแปดเป็นเจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาลงเต็มๆเลย มาที่แปดแปด โอ้ เมื่อมันจะไปล่างมันก็ไม่ไป ย้อนหลังทำไมถึงถูกหมด <laughs> ถ้าเลขไม่ถูกคงไม่เอาลง เราหาสูตรใหม่มานะคะ เอาสูตรใหม่ลงมันถึง มันถึงแม่น แล้วมันผิดแล้วเราไม่เอาลงต่อ ถ้าจะเอาลงต่อมันก็กลับมาเข้าอีกอยู่เหมือนเดิม มันจะผิดไปหนึ่งงวดหรือสองงวดแล้วมันก็กลับมาเข้า สามสี่งวดแล้วก็ผิดไป เลขเราเป็นอย่างนี้แหละ ศูนย์สามตัวเลย เลขออกสามตัวเอง มันจะมาหนึ่งแปดศูนย์วะ ศูนย์หนึ่งแปดนี่นี่ เอาที่ ศูนย์บวกเก้า หนึ่งบวกแปดบวกเก้า ศูนย์บวกแปดบวกเก้า คงที่นะคะ ศูนย์ บวกเก้า ศูนย์ บวกแปดบวกเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า ศูนย์ แปดบวกเก้าได้เจ็ด แปด นึกว่ามันจะมาหก จับคู่ก็คือเก้า เจ็ด เก้าแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สองหาง หลักร้อยก็คือศูนย์ สามแปดยี่สิบสี่ สี่ห้า จัดไปสี่เก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด กันตัวนี้ สี่ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด สี่หาง ตัวที่ไม่แต้มนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ซื้อได้ซื้อได้หมด ซื้อได้หมด สองหางที่เน้น เน้นนี่คือเราเอาเยอะ จากสิบบาทนี่ห้าบาท <laughs> สองหาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน หลักร้อยใหม่ด้วยจ้ะ หลักร้อยเก่ามันไม่เข้า ถ้าออกเจ็ด เจ็ดเป็นแปดนี่โอ้โห จะได้ลำวงคนเดียวเลยแหละ <laughs> แต่นี่มันไม่ออก มันไปออกแปดแปด ไปออกหนึ่งแปดแปดเนาะ ถ้าออก เจ็ดแปดแปดนี่เอ้ย เอาเขียนคนเดียว ไม่ได้ดูเลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ขอโทษขออภัย เหมือนเดิม แคปไว้ลุ้นจ้า ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่าน เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี่มันจะได้ลงสามคลิป ถ้า ถ้าอันนั้นมันจะได้ลงแค่สองคลิป บางทีก็เขียน เขียนไว้มุมให้ เอฟ ซี ดูอยู่ แต่บางทีมันก็มาเข้าตรงนี้ อย่าง อย่างงวดศูนย์เก้ามัน มันก็มาเข้าอยู่ที่สูตรที่เอาลงวันเสาร์ประจำนี้ มันจะชอบเข้า ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า